ไงคะ
มารถตู้ครับ
เอามารถตู้เอาแล้วแท็กซี่พี่ล่ะ
ขออาศัยน้องเข้ามาจอดไว้ครับจอดทิ้งไว้
อ๋อเออจริงๆจริงๆรถพี่สามารถจัดทริปมาตรงนี้ได้เหมือนกันนะ
ก็
แต่ขี้เกียจใช่ไหมคะ
วันนั้นก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ว่าเราเพื่อนที่ขับแท็กซี่ด้วยกันสี่ห้าคันว่าจะมาแต่ว่าบางคันมีปัญหารถเสียอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ค่ะ อ๋อยิ่งถ้าเป็นติดแก๊สมันวิ่งไกลขนาดนี้ไม่ได้
ก็วิ่งได้ครับแต่ว่า บางทีมันค่าใช้จ่ายมันสูงเหมือนกันก็คนเนาะ
อ๋อ ใช่ใช่
หาค่ำกินกลางคืนมันก็
หาข้ามกินกลางคืน <laughs> กินเยอะด้วย
ลำบากหน่อยผมยังต้องอาศัยรถตู้น้องเข้ามาด้วยครับ
อ๋อค่ะแล้ววันนี้กลับไงคะก็กลับรถตู้เหมือนกัน
ก็ กับรถตู้หรือถ้ามัน ไหลมันอาจจะไหลก็ได้ครับ
อ๋อค่ะก็
ถ้าน้ำมันแรงก็จะไหล กลับเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะก็รู้สึกอุ่นใจนะคะที่มีเห็นหน้าพี่เหน่งก็อุ่นใจนะคะไม่รู้ทำไมนะคะ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ้าวเนื้อเพลงมาแล้วนะคะ หนุ่ยจ๋าแล้วแบนเนอร์อื่นอ่ะ ก็อยู่ในนี้ใช่ป่ะโอเคขอบคุณมาก
แต่ร้องไม่ได้ก็เอาไป
เนื้อเพลงนี่ฝากรักถึงเจ้าผีเสื้อ
เจเนี่ยคนสวยจะยืน
ได้เลยใครอยากซ้อมซ้อมกันได้แต่ว่า อยากให้อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทันเดี๋ยวเราจะดูต้นทางไว้ ไปหาคุณพ่อดีกว่า คุณพ่อของไผ่มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปคุยกับคุณพ่อไผ่นิดนึงอันนี้เปล่ากล้องหันทางนี้ <laughs> ขอโทษค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารถเรือนจำมาถึงช้าเนี่ยพวกพี่ๆตรงนั้นก็คงจะแบบ <laughs> สุกเป็นไก่ย่างเลยนะคะคุณพ่อขา ไลฟ์คุยด้วยได้หน่อยได้ไหมคะวันนี้คุณพ่อหล่อจังเลยนะคะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อ่า สวัสดีครับ
ช่วยอธิบายรบกวนช่วยอธิบายกระบวนการย่อๆนิดนึงได้ไหมคะตอนนี้คนอาจจะงงว่าข่าวก็ออกว่าอัยการ
อืม
สั่งฟ้องใช่ไหมคะมันแปลว่ายังไงคะ
อืม อืม อ่าเท่าที่ฟังผมก็เพิ่งมารู้เนาะแต่ว่าถ้ากระบวนการนี้ก็คือว่าตำรวจเขาก็จะผลัก
ค่ะ
ภาระเขาละ
ค่ะ
ไม่มีการที่จริงๆถ้าเดิมเนี่ยก็คือวันนี้จะมาฝากขังอีก
อือหือ
ได้หรือไม่ได้นั่นเรื่องหนึ่งแต่นี้เขาไม่เอาละเขาก็เปลี่ยนไม้โยนลูกมาให้อัยการ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าทำสำนวนเสร็จแล้วส่งให้อัยการและอัยการก็
คือตำรวจ ส่งให้อัยการ ก็
ตัดสินใจแล้ว
แล้วก็ฟ้องจริงๆ
ฟ้องค่ะ
จริงๆถ้าโดยทั่วไปมันไม่ได้ฟ้องเลยตอนนี้เขาก็คงตีไปหมดแล้วล่ะ
อืมค่ะแล้วคราวนี้เราจะต้องยังไงต่อไปบ้างขั้นตอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้คืออะไรคะ
ศาลก็ต้องเรียกไผ่มารับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยกระบวนการตอนนี้เนี่ยไผ่ถูกฟ้องแล้วนะมารับทราบข้อกล่าวหาหรือคำฟ้อง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะกระบวนการจะเป็นอย่างนี้ จะให้การยังไงปฏิเสธหรือยังไงถ้าสู้คดีก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อ
step ต่อไป
ค่ะ
คือว่าเดี๋ยวจะนัดพร้อมนัด
ก็จะให้การว่าจะสู้ไหมอะไรอย่างนี้
วันนี้มีแค่นี้
ค่ะเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยไผ่จะได้กลับบ้านเลยไหมคะอันนี้น่าจะอยากรู้กันเยอะสุด
ก็ต้องดูว่าหนึ่งก็คือเราก็ยังไม่ได้เห็นคำฟ้องอัยการ
ค่ะ
ว่าถ้ามีการประกันตัวมันก็ทำได้สองแบบหนึ่งถ้า
ค่ะ
จำเลย จะขอประกันตัวเนี่ยอัยการไม่คัดค้านแล้วแต่ดุลพินิจศาลนั่นกรณีที่หนึ่งอันที่สองถ้าก็จะทำแบบเดิมก็คือขอคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าเนื่องจากเป็นคดีใหญ่
ค่ะ อันนี้คือจะเป็นอัยการคัดค้านละไม่ใช่พนักงานสอบสวนค่ะ
ไม่ใช่ตำรวจละ
แล้วศาลก็ต้องพิจารณาตรงนั้น
ศาลก็มาดูว่า ควรจะ ใช้ดุลพินิจยังไง ซึ่งตรงนี้ศาลก็ต้องใช้ดุลพินิจหนักๆหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับตอนแรกๆอ่านหรือไม่อ่านก็ถือว่าไม่อ่านก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นคำฟ้องมันก็ต้องดูรายละเอียดในฟ้องพยานหลักฐานชัดขึ้น
อืม อ๋อค่ะ
ว่าเอ้ยคดีมันหนักขนาดนั้นไหม
ค่ะ
หรือมันจะให้ประกันแล้วมันจะเป็นอะไรไหมตอนนี้ศาลก็ต้องมาดูแล้ว
แล้วโดยปกติเงื่อนไขของการให้หรือไม่ให้ประกันเป็นไงคะหรือว่าโดยปกติส่วนใหญ่ก็จะต้องได้ประกันถูกไหมคะตามหลักสิทธิ
อ๋อหลักการต้องได้ฮะ
ค่ะ ถ้าไม่ได้คือยกเว้นจริง
แต่ว่า ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยกระบวนการของไทยเรามันกลับมุมกัน
ๆค่ะ
มันไปเอาข้อยกเว้นเป็นหลัก
ค่ะ
ซึ่งโดยหลักการเนี่ยไม่
เอาไปดูข้อยกเว้นก่อนแทนที่จะปล่อยก่อน
จริงๆก็คือต้องปล่อย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ปล่อยเพราะอย่างนี้
เพราะว่าจริงๆต้องถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่นี่มันกลับ กันว่าต้องประกันต้องอย่างนี้
ค่ะ อ่าฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เหมือนเตรียมหลักทรัพย์ไว้ล่วงหน้าอะไรแล้วใช่ไหมคะ
เราก็เตรียมหมด
ก็คือหลักทรัพย์ก้อนเดิมที่เราเคยเตรียมไว้
ใช่ใช่
ค่ะแล้วคุณพ่อมีความ คาดเดาว่าวันนี้น่าจะได้ไม่ได้ยังไงคะ
คือถ้าเป็นกระบวนการยุติธรรมปกติมันไม่ควรมีปัญหาตั้งแต่แรกแล้ว
ก็ได้อยู่แล้ว ไม่ควรจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ใช่แต่ว่าตรงนี้มันก็ให้คาดเดาก็ถ้าจะให้เดา
ค่ะ
ก็จะเดาว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
ศาลก็น่าจะรู้เนาะกระบวนการยุติธรรมหลายคนก็ถูกจ้องมองอยู่ว่าไอ้นี่กำลังทำอะไรเพราะมันไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ ถูกจ้องมองทั่วโลกแล้วตอนนี้
ใช่มันไม่ใช่เรื่องศาลทะเลาะกับไผ่แล้วนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมสู้กับไผ่
ค่ะ
นั่นแปลว่าเดิมพันสูงเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามองในเชิงบวกเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นหรือวันนี้ก็ยังตั้งหลักไม่ทันก็ต่อไปก็น่าจะดีขึ้นอันนี้เดาก็เดาอย่างนี้แหละ <laughs> ขอบคุณมากครับ
โอเค ค่ะคุณพ่อขอบพระคุณค่ะ ค่ะ โอเค ชัดเจนนะคะแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวไผ่เองก็ชัดเจนมาตลอดอยู่แล้วนะคะที่จะยืนยันว่าต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมนะคะ จริงมีหลายๆคนนะคะก็หวังดีนะพยายามจะให้ หาทางออกอื่นๆให้นะคะแต่เท่าที่โบสัมผัสกับครอบครัวนี้ก็คือมั่นคงในเรื่อง การต่อสู้ตามกระบวนการแล้วก็มั่นใจว่า ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องมันควรจะแบบผลลัพธ์มันควรจะออกมาดีเนาะเดี๋ยวขอเช็ค message ในโทรศัพท์นิดนึง โอเค ก็ตอนนี้กำลังรออยู่อ่ะอันนี้ถือว่ารถมาช้านิดนึงไหมอ่ะ เหรอคะบางที10 โมงเหรอคะโอเคถ้าอย่างนั้น พอเห็นมีรถที่แบบติดตราราชการเข้ามาตอนนี้มัน9:40แล้วก็เห็นพี่เขาบอกว่าบางทีมันก็ถึง10 โมงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเบรกไลฟ์อันแรกอันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเดินจากมาโบจะรีบกดไลฟ์เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันไว้นะคะให้กำลังใจกัน ขอบคุณมาก